สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตร พาเพื่อนๆคนชอบต้นไม้ คนรักการปลูกต้นไม้ มาพบกับชวนชมสายดอกนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นชวนชมสายดอกสวยๆนะครับ แต่ก่อนที่จะได้ต้นชวนชมและก็มีดอกดกสวยๆแบบนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการปลูกต้นชวนชม หลากสีนะครับ ก็อันนี้เป็นชวนชมที่ผมสั่งมานะครับ เป็นชวนชมที่ได้ทำการนั่งแท่นไม้สีเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเป็นดอกแล้วนะครับ บางต้นก็มีดอกติดมาด้วย แต่เนื่องด้วยระยะเวลาการขนส่งแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ดอกมันก็จะช้ำไปบางส่วน ใบมันก็อาจจะเหี่ยวจะร่วงไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการปลูกต้นชวนชมสายดอกเหล่านี้แหละครับ ปลูกลงกระถางไซส์6นิ้วนะครับ เพื่อที่จะได้ดอกสวยๆ และก็ได้ต้นสวยๆนะครับ เนี่ยครับ ได้มาแบบนี้นะครับ ก็มาตัดแต่งรากสักนิดหน่อยนะครับ รากที่มันอยู่สูงๆเนี่ยครับ มีการนั่งแท่นเพื่อ เปลี่ยนยอด เพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้รวมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีดอกซ้อนสีอะไรบ้าง ก็เห็นราคามันถูกดีนะครับ ก็เลยทดลองสั่งมาปลูกดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นดอกแล้วถูกใจ ก็อาจจะมีการสั่งเพิ่มนะครับ เนี่ยครับ เป็นชวนชมไม้สี ชุดนี้ก็ประมาณ10กว่าต้นเลยนะครับ10กว่าต้นเลยชุดนี้ ก็เป็นไม้นั่งแท่น มาทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองปลูกดูนะครับว่าจะให้ผลให้ดอกแบบไหนกันบ้าง ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ชุดนี้ถือว่าราคาน่าทดลองสั่งมาปลูกกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นดินที่ผมจะนำมาปลูกนะครับ เป็นดินสูตร ปลูกชวนชมเลยนะครับ ดินปลูกชวนชมก็มีหลายสูตรนะครับ สูตรนี้ก็ของผม ก็จะมีหนึ่งนะครับหนึ่งเป็นใบก้ามปูหมักนะครับเนี่ยครับใช้แบบนี้เลย อันนี้ผมก็ไปเก็บมาจากโคนต้นใบก้ามปูเลยนะครับ เป็นการหมักทับถมโดยธรรมชาติ ก็จะได้เป็นเศษหน้าดินเป็นใบผุพังแบบนี้มา ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว ก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในดินสักหน่อยนะครับ อีกทั้งยังทำให้ดินไม่จับตัวกันเป็นก้อนด้วยนะครับสำหรับการใช้ขุยมะพร้าว แกลบนะครับ อันนี้เป็นแกลบ เก่าๆนะครับเป็นแกลบข้ามปี หรืออาจจะเป็นแกลบหักหมัก หรืออาจจะเป็นแกลบดำก็ได้นะครับ ถ้าใครมีวัสดุตัวไหนก็ใช้ ของที่มีนะครับ แล้ว ตัวประกอบตัวที่4นะครับ ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ผมใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ปุ๋ยขี้วัวหมัก เป็นปุ๋ยขี้วัวเก่าข้ามปีเหมือนกันนะครับ เอาแบบแห้งๆแบบที่ละเอียดแบบนี้นะครับมาผสมกันทั้ง4ส่วนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผสมกันทั้ง4ตัวก็จะได้ประมาณนี้ เป็นดินร่วนๆเลย ที่สามารถระบายน้ำได้ดี และก็ที่พอจะเก็บความชุ่มชื้นในดินได้นะครับ ก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับให้สูงสักหน่อยนะครับ แล้วก็นะครับนำดินที่ เราเตรียมไว้นะครับ เติมลงในกระถาง จากนั้นก็เจาะเป็นหลุมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็วางเจ้าต้น ชวนชมลงไปได้เลย ชวนชมก็เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงอีกตัวนะครับ ยิ่งเป็นชวนชมสายดอกเนี่ย ถ้าเราดูแลดีๆ ให้ปุ๋ยดีๆ บำรุงดีๆเนี่ยดอกเขาจะดกนะครับ ดอกจะดกเต็มต้นเลย แล้วก็ความสวยงามของดอกเนี่ยจะเป็นแบบดอกหลายชั้น แล้วก็มีหลายสีให้เลือกปลูกเลือกหากันนะครับ เนี่ยครับ จุดเด่นของชวนชมไม้สีก็จะประมาณนี้ ซึ่งต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับก็ เป็นการนั่งแท่นนะครับ ส่วนมากแล้วชวนชมไม้สีจะเป็นการนั่งแท่น เพื่อเปลี่ยนยอด นะครับ วิธีการปลูกก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้ว ส่วนใบนี้ผมก็ไม่เอาออกนะครับ เดี๋ยวถ้ามันยังไงเดี๋ยวมันก็ค่อยๆร่วงลงไป แต่เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บออกเอานะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ไม่ต่ำกว่าเดือนนะครับ ถึงจะมียอดใหม่ถึงจะมีดอกออกมา เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไว้ในที่แดดรำไรก่อนนะครับ แต่เมื่อมันแตกยอดใหม่ก็สามารถที่จะนำออกแดดจัดได้เลยนะครับ เนี่ยครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับการที่เราจะได้ชวนชมไม้สีดอกสวยๆแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมีขั้นตอนหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่สั่งต้นมาปลูก เริ่มตั้งแต่การดูแล เริ่มตั้งแต่การบำรุงนะครับทำยังไงมีดอกเนี่ยครับ ก็ คลิปนี้เป็นการเล่านะครับ เป็นการเล่าวิธีการปลูกชวนชมไม้สีนะครับ ซึ่งปุ๋ยเร่งดอกนะครับ เราก็อาจจะให้ตอนที่มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ สัก ครึ่งเดือนหนึ่งให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่สัก 2-3 ใบ แล้วก็ให้ปุ๋ยเร่งดอกนะครับ เพื่อให้ได้ดอกดกประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ